มาดูที่อีกจุดหนึ่งของ สำเพ็งตอนกลางคืนนะครับท่านว่าจะเป็นไงบ้างครับว่าจะค่อยมีคนไหมเข้าไปในซอยนะครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูที่สภาพตลาดสำเพ็งตอนกลางคืนนะครับท่านอีกจุดหนึ่งนะครับท่านว่า จะเป็นยังไงบ้างครับตอน นี้ผมจะพาเข้าไปดูเข้าไปในซอยนะครับท่านว่า มีผู้คนเยอะแยะหรือเปล่าครับ ของซื้อของขายจะเยอะไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ พี่ๆเพื่อนน้องท่านคงจะรู้ดีนะครับว่าสำเพ็งเมื่อก่อน พูดง่ายๆคือเมื่อตอนโควิดเข้ามานะครับท่านโอ้โหผมบอกตามตรงเลยว่า เงียบมากเลยครับท่าน แม้แต่ลูกน้องยังไม่มีจะขายของเลยครับท่านมีแต่เถ้าแก่คือลูกน้องกลับบ้านไปหมดครับท่านส่วนมากนี่จะเป็นต่างด้าวทั้งนั้นครับ คือคนลาวเขมรกัมพูชาเขมรแล้วก็พม่าอะไรประมาณนั้นครับกลับบ้านกันไปหมดเลยครับ คือโควิดนี่ยอมรับว่า โอ้ โชคร้ายจริงเลยครับช่วงนั้นครับทุกร้านนี่จะติดป้ายรับ สมัคร พนักงาน ขายของเท่านั้นครับท่านหรือว่า คนที่เขารับสมัครงานเท่านั้นนะครับเพียบเลยครับทุกร้านทุกร้านเลยครับเท่าที่ผมเดินตามดูนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็อยู่ที่แถวเยาวราชนะครับก็เดินเข้าไปดูครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน กระเป๋าร้านเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าครับที่เขาขายติดอยู่กาดอยู่ที่สำเพ็งกันนะครับ ยอมรับว่าเยอะมากเลยครับมีแต่ ต้องการลูกน้องนะครับทั้งลูกน้องเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้สิครับไม่ใช่แล้วครับ คนที่เข้ามาในล้นเลยครับท่าน พวกต่างด้าวครับ คือ อย่างประเทศลาวแต่ประเทศลาวก็ดีนะครับเราก็ผมก็คนอีสานเหมือนกันพูดกันรู้เรื่องก็ พูดกันรู้เรื่องแล้วก็ ใจดีด้วยกันนะครับท่าน แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือ ต่างด้าวเหมือนกันครับแต่ดูถูกกันนิดหนึ่งเนี่ยคือใครหรือเปล่า ผมไม่บอกดีกว่า เกิดเขาดูอยู่แต่ผมจะซวย แต่ผมยอมรับเลยว่าเป็นจริงครับแล้วก็ชอบตั้งแก๊งด้วยครับ แก๊งนี่คือผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลยครับนี่เยาวราชครับต่อหน้าต่อตาของผมเลย แล้วก็กินมั่วสุมกัน พูดอะไรไม่รู้เรื่องโบกเวกกันไปหมดเลยครับถ้าเป็นภาษาไทยมันพอรู้เรื่องกันนี่พูดภาษาต่างด้าวไม่รู้เรื่องจริงๆครับ ผมก็เลยบอกเลยว่า ไม่คุยด้วยแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับยังไม่เดินเข้าไปข้างในซอยนะครับถ่ายอีกมุมนึงเพราะว่าอีกมุมนึงผมถ่ายไปแล้วแต่นี้คือถ่ายมุมที่กระเป๋าครับกระเป๋าเยอะแยะกันไปหมดครับพี่ๆเพื่อนน้องท่านค่อยดูไปเรื่อยๆครับท่านว่า น่าจะ หาซื้อ จับจ่ายไปขายอีกรอบ หนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าครับดูครับมีแต่สวยๆเลยนะครับเนี่ยกล้องผมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ท่านดูดีๆนะครับผมไม่เดินเร็วนะครับค่อยๆเดินไปครับ ก็มีแต่สวยๆหมวกเมือกอย่างนี้ก็โอเคครับ สวยทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ ของที่เขามาตั้งหน้าร้านนี่คือเขาจะส่งนะครับ ไม่ใช่ว่าที่เขาแพ็คอยู่นี่เขาจะส่งนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าจะเต็มอยู่นะครับส่วนมากที่จะส่งครับไปส่งอีกต่อนึงครับที่จอดรถอีกไม่ไกลจากนี้นะครับ อยู่ที่ห้างนี่ครับใกล้ๆนี่นะครับคือเป็นโรงแรมใหญ่ครับข้างล่างจอดรถนะครับนี่ครับ แล้ว ตอนนี้เนี่ยที่ใครบอกว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่นะครับ อยู่ด้านนอกมันโล่งครับนี่คือเป็นถนนใหญ่ครับแต่ข้างในซอยนี่สิครับแล้วท่าน ผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องท่านเข้าไปดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วพี่ๆเพื่อนน้องท่านจะรู้อีกว่า มันเยอะจริงหรือเปล่า เข้าไปในซอยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปในซอยครับยังอยู่ด้านนอกอยู่ผมถ่าย มาตั้งแต่ถนนเอ้ยพูดผิดครับขอโทษขออภัยด้วยครับท่าน้ำราชวงศ์ครับท่านนี่ครับจะเข้าไปในซอยแล้วครับเนี่ย คือเข้าไปในซอยนี้จะเดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่สำเพ็งครับแล้วก็ถ้าทะลุอีกทีหนึ่ง ข้ามอีกซอยหนึ่งก็คือเป็นพาหุรัดครับ ตอนกลางคืนนะครับเนี่ย ไม่ใช่ตอนกลางวันนะครับนี่ตอนกลางคืนนะครับที่ผมมาครับประมาณสัก ตีไหนดีตี สองกว่าๆเกือบตี 3ครับที่ผมมานี่นะครับ ประมาณนี้แหละที่ผมมาครับท่าน เปิดไฟสว่างไสวทีเดียวทีเดียวเลยครับท่านดูสิครับของซื้อของขายครับในซอยนี้รู้สึกจะมีคน ขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับท่าน ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับตอนช่วงโควิดเข้ามาโอ้บอกตรงเลยว่าสงสารพ่อค้าแม่ค้ามากเลยครับท่านเงียบมาก แล้วก็แต่ละคนเนี่ย ลงของนิดเดียวเองนะครับท่านไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ลงเต็มสตึงครับ เต็ม มีเท่าไหร่ อัดไปให้หมดเลยครับท่านเยอะมากเลยครับสำหรับทุกวันนี้นะครับไม่เหมือนตอนนั้น แล้วนักท่องเที่ยวนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีนะครับตอนกลางคืนเนี่ยมีแต่พวกพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคนแถวใกล้ๆนี่ครับที่มาซื้อของ ไปจับจ่ายซื้อของแล้วมาขายอีกต่ออีกทอดหนึ่งนะครับท่าน เท่าที่ผมดูดีครับส่วนมากแล้วเท่าที่ผมถามแม่ค้าครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยรู้สึกจะขายดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแต่ที่ผมมาวันนี้ไม่ใช่ครับทุกวันปกติธรรมดานั่นแหละ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ยอมรับเลยว่าคนแน่นเอียดเขาบอกอย่างนี้ครับ แต่ผมมาตอนนั้นไม่ได้เลยครับตอนกลางคืนรู้สึกว่าจะง่วงนอนมากเลยครับวันนี้ตัดสินใจมาครับคือว่า จะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างเราก็มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูมั่งครับ ว่าสวยงามขนาดไหน ของทุกอย่างที่ จับจ่ายซื้อของนี่โอเคเลยนะครับ แล้วพี่ๆเพื่อนน้องท่านครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าที่ไหนแล้วกันครับ มันมีที่ท่านจะซื้อจับจ่ายซื้อของไปขายต่อหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีก็ลองมาดูครับนี่แถวสำเพ็งพาหุรัด นี่แหละครับ ตลาดเริ่มแต่จากตลาดเก่าไปเข้าไปสำเพ็งแล้วก็ต่อไปด้วยที่พาหุรัด มีทั้งนั้นครับสวยๆทั้งนั้นครับขายของดีทั้งนั้นนะครับท่าน ของเด็กเล่น หรือทุกอย่างเลยครับกิบปักผมอะไรสารพัดหรือ ทุกอย่างที่ท่านอยากได้ก็ลองเข้ามาหาดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนมากแล้วเท่าที่ผมดูๆเนี่ยครับ คนที่คอมเมนต์เข้ามาหาผมเนี่ยเขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเดินแล้วครับ ตลาด ไม่ว่ากลางคืนกลางวันครับ ไม่จำเป็นต้องเดินแล้วแค่เขาเข้าไปถือโทรศัพท์เครื่องเดียวเขาไปหาช้อปปิ้งใน ออนไลน์ ทุกอย่างก็จบครับจะเอาแบบไหนก็ได้สวยๆยังไงก็ได้เขาว่างี้ครับนะ ผมเคยเข้าไปเหมือนกันครับเข้าไปดูแล้วก็ ไปช้อปปิ้งในออนไลน์เนี่ยครับสุดท้ายเลยโดนครับโดนเต็มๆเลยครับ เข้าไป 4-5 ครั้งอยู่หรอกครับที่ผมเข้าไปซื้อครับ ครั้งที่ประมาณครั้งที่4มั้งครับที่ผมโดนครับ ผมสั่งเสื้อไป3ตัว สั่งเสื้อไป3ตัวครับ ผมสั่งเบอร์ L ครับเพราะผมตัวเล็กสั่งเบอร์ L ครับท่าน สิ่งที่ผมได้คืออะไรครับ คือเบอร์ M ครับ คนละเรื่องเลยครับ โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยใส่ได้ที่ไหนล่ะครับเนี่ย